เผ่าพันธุ์ครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจ จำพวกพรายน้ำลึกลับที่มีชื่อว่าไซเรน ที่นักเดินเรือและชาวประมงต่างหวาดกลัว ไซเรนมีลักษณะรูปร่างของสัตว์ผสมทั้งสามอย่าง คือคล้ายนางเงือก มีขาเป็นครีบปลา และเสียงเหมือนนก ท่อนบนคล้ายหญิงสาวชาวมนุษย์ ตั้งแต่ท่อนอกลงไปจนถึงหาง เต็มไปด้วยเกล็ดปลาและครีบปลา มีปีกนกกางหลังหนึ่งคู่ และไซเรนยังมีเสียงเพราะพริ้งจนทำให้คนที่เดินเรือผ่านมายังบริเวณใกล้เคียง ที่ไซเรนอาศัยอยู่ หลงทางเข้ามาตามเสียงเพลงของไซเรน คอยล่อลวงให้พวกเขาขับเรือชนโขดหินโสโครกจนเรืออับปางลง พบได้ตามซอกหิน โขดหินในแม่น้ำและมหาสมุทร หลายคนอาจคิดว่าไซเรนโหดร้ายมาก แต่ถ้าทราบที่มาอาจจะเปลี่ยนใจมาสงสารพวกนางขึ้นมาเลยก็ได้ เพราะเดิมทีไซเรนเป็นนางอัปสรคอยรับใช้เทพีเฟอร์เซโฟนี แต่ไม่สามารถปกป้องเทพีจากเทพฮาเดสที่ลักพาตัวพระนางไปเป็นราชินีแห่งปรโลกได้ ไซเรนจึงถูกมารดาของเทพีสาปให้มีรูปลักษณ์ดังกล่าว พวกนางอับอายจึงหนีไปซ่อนตัว และได้มีการเล่าในกลุ่มแม่น้ำไลน์ในประเทศเยอรมนีว่ามีอุบัติเหตุทางเรือเกิดขึ้นบ่อยๆ จึงมีความเชื่อว่าอาจเกิดจากไซเรนที่เรียกว่าผู้หญิงแห่งแม่น้ำไลน์ค่ะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องของไซเรน ก็ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องพูดคุยกันหรือว่ามีเรื่องไหนๆที่อยากให้เรานำเอามาเล่าให้ฟังนะคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย